ชาดกชาติที่สามสิบห้า ปุพพตชาดก พระโอรสกลับใจ สุพรรณน้อยปากจรวด ทำนิทานเรื่องนี้สอนไว้ว่า ควรคบกับผู้ที่เฮาอยากคบ พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า ควรคบคนที่คบด้วย คนที่ไม่คบก็อย่าไปคบ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังจากสุพรรณน้อยปากจรวดได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อง บุญเอ้ยบุญบุญพลาล้นเฮาเกิดมาเป็นคุณอยู่ใต้ลมเจ้าโพใหญ่ พากันหูหรือไปศาสนาคือบอนยัง ให้เฮา นั้น อยู่สบายให้เฮานั้น อยู่สบายใส่น้ำงามเอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยเอ้ยหนอ เอาบัดนี้คุณพรฟังหารอยซาเจ้าขององค์เอกพระโคดมพระบรมนั้นมีกรรมก่อนำเที่ยวใส่เป็นพี่สั่งนั่งไม้งูคุ้ยนั่นบ่ คอย ความหุนหวยเดือดร้อน นอนให้อยู่ก็มีหันมาฟังเรื่องนี้หันมาฟังเรื่องนี้องค์เอกพระผู้ใจ พระผู้ใจเป็นราชากับใจห่วงไผแต่ข้าวขี่โพธิสัตว์เสวยนี้ในนาครนั้นกวง ใหญ่ บันพอทรงเขียดให้เครื่องแขนอยู่บ่เศร้าพอคิดว่าเจ้าลูกสิก่อการกบฏลูกสิมีใจคดลูกสิมีใจคดต่อพระราชาเจ้าก็เลยตอมใจเศร้าลาเมืองภาคห่างมีเมียพ้องแน่ข้างไปพร้อมดอกอยู่นำการเดินทางล่วงลำไปหอดถิ่นผามีคนใจสะดา เดี๋ยวยอเนี่ยยืนผู้สนาเจ้ามีคนใจศรัทธายืนผู้สนาเจ้านั่นคืออาหารเขาของกินนั่นเป็นนอ ผัดกินสาแต่เจ้าบ่ปันให้บ่แบ่งเมียนางว่าไส้ผู้นี้นางว่าไส้ผู้นี้บ่มีเมตตาไผ บ่อะไรใหญ่ดีนั่นต่อเมียเจ้าพ่อหน่อยพากันเดินเขาลงคอยหลายวันกาเลย กาได้โอ้ยตา พอสวรรค์หอคดแล้วจึงคืนบ้านเต้านครมาคล้องราชเดือดร้อนแทนพอเป็นกษัตริย์คล้องสมบัติพระราชา ห่วงไผเจ้าพ่อดีทั้งไม่สีนั้นพระราชากะบ่ห่วง บ่ได้ย่อยกขึ้นเป็นเจ้าแม่เมืองบ่สนใจหอดเรื่องทั้งเครื่องสังวานจนล้ำข้านไปถึงอมาตย์เสนาหน่อยไม่สีบ่มีสอยสังวานนั้นมา ใส่ หาวิธีแต่งให้พญาเจ้านั้นเบิ่งแย่งทำท่าเว้ากันแกล้งไปต่างๆสารพัดได้ยินถึงพระกะหูพอพระราชา องค์ลำจึงคอยทำตามน้องไม่สีนั้นสมดัง พระราชทานโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าแม่เมืองอิสริยยศเบื้องให้เป็นดังน้ำกษัตริย์ ปฏิบัติตามของถือประเพณีเจ้า ราชประเพณีเงาของตระกูลพญาใหญ่ จังค่อยย่อยกให้เป็นเจ้าแม่เมืองอิสริยยศเบื้องให้เป็นดังน้ำกษัตริย์ปฏิบัติตามของถือประเพณีเจ้า ราชประเพณีเงาของตระกูลพญาใหญ่จังค่อยย่อยกให้เป็นเจ้าแม่เมืองเนี่ยท่านในเรื่องนี้เพิ่นสอนออกมาสอน ในนี่ท่านเรื่องนี้เพิ่นใครออกมาสอนควรกุบกับคนเฮาอย่าคบสนบ่ไหลเรื่อง พุทธสุภาษิตเบื้องบาลีเพิ่นยังว่าพาเสพาสันตังปุริสังอาภาสันตังนาปัจจเยควรคบคนที่คบด้วยให้ไม่เว้นผู้บ่สนพยายามดีให้พ้นคนที่บ่เอาเฮา อย่าไปสนใจเขา ผู้บ่จริงใจด้วยนี่ท่านขอลุงสวยคนสวยๆให้ฟังเนี่ยห้าร้อยชาติดื้อแม่ ห้าร้อยชาติดื้อแท้ๆเอามา ร้อง แม่นความลำมามาร้อง แม่นความลำดวงจันทร์น้อย ผู้แต่งก่อนใส่งามงามเอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ย หนอ
คบ พุทธสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนไว้ว่า ควรคบคนที่คบด้วย คนที่ไม่คบก็อย่าไปคบ